สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมโครงงานส่งเสริมสุขภาพนักเรียน เรื่องกินผักแลกพอยต์เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ที่มาของโครงงานส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยจากการสอบถามและสังเกตพฤติกรรมการรับประทานอาหารของนักเรียนโรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ พบว่านักเรียนบางคนยังรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ และเลือกที่จะไม่รับประทานผัก ทำให้นักเรียนมีร่างกายที่อ่อนแอ ป่วยบ่อย พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ เล็งเห็นถึงความสำคัญถึงการกินผักในแต่ละวัน และการแก้ปัญหาการทิ้งผักในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน จึงได้จัดนวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียน เรื่องกินผักแลกพอยต์ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว และปรับพฤติกรรมให้นักเรียนได้กินผักเพิ่มมากขึ้น
กิจกรรมที่ทำได้แก่ 1. ทำแบบสอบถามพฤติกรรมการกินผักก่อนทำนวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียน 2. นำข้อมูลที่ได้จากการทำแบบสอบถามมาวิเคราะห์โดยใช้สถิติ โดยการหาค่าเฉลี่ยและหาร้อยละ 3. เมื่อรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน แล้วรับประทานผักที่อยู่ในอาหารผักหนึ่งชนิดมีค่าเท่ากับ1แต้ม โดยนักเรียนสามารถกินผักแลกแต้มได้กับคุณครูทุกคนที่อยู่โรงอาหาร หรือแลกกับคณะผู้จัดทำได้ และนักเรียนสามารถนำผักที่นักเรียนอยากทานเพิ่มจากเมนูอาหารของโรงเรียนนำมารับประทานเพิ่มและแลกแต้มเพิ่มได้ ระยะเวลาในการแลกแต้ม 2 เดือน 4. นำข้อมูลที่แลกมาวิเคราะห์หาแนวโน้มการกินผัก ให้คะแนนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเพิ่ม 5. ทำแบบสอบถามพฤติกรรมการกินผักหลังทำนวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียน 6. นำข้อมูลที่ได้จากการทำแบบสอบถามมาหาค่าเฉลี่ยและหาร้อยละ 7. ดูแนวโน้มการกินผักผู้ปกครองหรือบุคคลในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการกินผัก 8. ประเมินผล สรุปผล และรายงานผลทำนวัตกรรมโครงงานกินผักแลกพอยต์ 9. นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาใช้อย่างต่อเนื่อง 10. นำนวัตกรรมมาปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน 11. เผยแพร่ผลงาน
ผลการดำเนินโครงงานมีดังนี้ เมื่อพิจารณาข้อมูลก่อนและหลังทำนวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียน จากแบบสอบถามพฤติกรรมการกินผักจะได้เห็นว่าก่อนใช้นวัตกรรมจำนวนนักเรียนที่กินผักได้บ้างบางชนิด และกินผักได้ทุกชนิด คิดเป็นร้อยละ 51.20 และหลังใช้นวัตกรรมจำนวนนักเรียนที่กินผักได้บ้างบางชนิด และกินผักได้ทุกชนิด เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 79.20 ดังนั้นนักเรียนมีพฤติกรรมการกินผักเพิ่มมากขึ้นคิดเป็นร้อยละ 28
เมื่อพิจารณาข้อมูลร้อยละเฉลี่ยการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจทั้งสี่ด้าน ในแต่ละด้านคือมีร้อยละเฉลี่ยดังนี้ ด้านความรู้ความเข้าใจคิดเป็นร้อยละ 92.32 ด้านการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคิดเป็นร้อยละ 94.35 ด้านความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชนคิดเป็นร้อยละ 96.27 และด้านการใช้นวัตกรรมบัตรสะสมแต้มคิดเป็นร้อยละ 92.69 จะเห็นได้ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือ นักเรียนสามารถใช้นวัตกรรมที่สร้างขึ้นได้ดี และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ คิดเป็นร้อยละ 93.91
เมื่อพิจารณาข้อมูลจากกราฟ พบว่านักเรียนมีแนวโน้มในการสะสมแต้มมากขึ้น ซึ่งนักเรียนที่สะสมแต้มได้ระดับปานกลางถึงมากที่สุด โดยสะสมแต้มการกินผักตั้งแต่ 31 ครั้งถึง 120 ครั้ง คิดเป็นร้อยละ 85.60 แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มว่านักเรียนกินผักมากขึ้น และเมื่อนักเรียนนำแต้มไปแลกในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยคิดจำนวนครั้งในการกินผัก 31 ถึง 120 ครั้ง ผลปรากฏว่านักเรียนได้คะแนนเพิ่ม 6 ถึง 10 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 85.60 เช่นกัน
การดำเนินโครงงานครั้งนี้พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมการกินผักเพิ่มมากขึ้น คิดเป็นร้อยละ 28 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือ นักเรียนสามารถใช้นวัตกรรมที่สร้างขึ้นได้ดี และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ คิดเป็นร้อยละ 93.91 และเมื่อนำแต้มที่สะสมมาวิเคราะห์ พบว่านักเรียนมีแนวโน้มกินผักมากขึ้น และได้คะแนนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 85.60
ปัญหาและอุปสรรคในการสะสมแต้มบางครั้งนักเรียนไม่ได้นำสมุดสะสมแต้มมา ทำให้กรอกข้อมูลผิดพลาด นอกจากนี้ สมุดสะสมแต้มมีความแข็งแรงน้อย ทำให้ชำรุดได้ง่าย ข้อเสนอแนะ 1. ปรับเปลี่ยนชนิดกระดาษให้มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม 2. ควรเพิ่มการจัดกิจกรรมทำอาหารเมนูผักที่ทำร่วมกับชุมชน
กาดขาวช่วยให้กินแล้วช่วยให้ร่างกายสดชื่น มะเขือเทศชะลอการเกิดริ้วรอย แตงกวาช่วยลดความร้อนในร่างกาย แครอทช่วยบำรุงผิว เห็ดช่วยลดไขมันในเลือด ข้าวโพดช่วยบำรุงสายตา เห็ดเปาะช่วยต้านมะเร็ง
พวกเราหวังว่า นวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียนเรื่อง กินผักแลกพอยต์จะเป็นประโยชน์ในการรับประทานผักเพิ่มขึ้นต่อนักเรียน และเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ